Toyota Innova คันนี้นะครับมาติดเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นตัว แรม 4 รอม 64 ตัวที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ ขายเยอะมากๆ ใช้งานดีครับ เร็วเสถียรแล้วก็รับประกัน 2 ปีเต็มนะครับสำหรับใครที่กำลังหาจอดีๆ ก็แนะนำยี่ห้อ DECAR ไปเลยครับ ส่วนตัวของตัวนี้นะครับ ติดเป็นกล้องหน้ากล้องหลังเสริมลงไป ติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ แล้วกล้องหน้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เต็มตาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าที่เข้าจอได้นะครับ เวลาเขาเข้าจอเขาก็จะมีแอปอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นรูปกล้องแบบนี้ครับ นี่ อันนี้คือกล้องหน้าครับ ผ่านฟิล์ม กล้องหลังนะครับ กล้องหลังตัวนี้นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ตามความต้องการของเราเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญครับ คือตัวนี้นะครับ เป็นตัวตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟนะครับทำอะไรก็สะดวกสบายมากนะครับ ก็คือรับประกันยาวๆ สายไฟไม่ตัดนะครับ หน้ากากตรงรุ่นนะครับ อุปกรณ์เดิมอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น control พวงมาลัยนะครับ ที่สามารถใช้ได้แบบเดิมนะครับ หรือกล้องหลังนะครับ สามารถใช้ตัวเดิมได้ แต่ถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ก็ได้นะครับ ลูกค้าคันนี้ เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ใช้ระบบ AHD ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าติดออกมาแล้วใช้งานอะไรได้บ้างครับ แอปพื้นฐานที่เราใช้กันคือแอปอะไรนะครับ ตัวที่เราใช้กันบ่อยมากๆ ก็จะเป็นตัวอย่าง Google Map ครับ เนี่ยเราก็สามารถใช้ นำทางไปพิษณุโลกครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องพิมพ์เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันทำงานเองอัตโนมัติ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนเจริญสุข
เนี่ยครับ ผมไม่ต้องพิมพ์ แล้วก็ใช้เน็ตตัวของมือถือด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเน็ตธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ดูทีวีออนไลน์นะครับ เราใช้แอปตัวของตัวนี้นะครับ แล้วเวลาเรากดก็กดตรงนี้ได้เลย ดูทีวีออนไลน์ ถามว่าแอปอื่นๆ สามารถใช้ได้ไหม ได้ครับ แต่ความชัดอาจจะไม่เท่าตัวนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่าง เนี่ยครับ
ก็น่าจะได้
เนี่ยครับ
อ๋อ บ้านหลังนั้นเนี่ยแขกเพิ่งออกไป
เนี่ยครับ เห็นไหมว่ามันชัดกว่าแอปอื่นๆ มากๆ แล้วก็เสถียรมากๆนะครับ ตัวอย่างตัวนี้เราก็ใช้เป็นแอป YouTube นะครับ ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ สำหรับตัวนี้พอเรา เป็นตัวของ YouTube เราสามารถแบ่งได้2หน้าจอแบบ2แบบนะครับ อันนี้ขอ2แบบ คือแบบนี้ นะครับ อ๋ออันนี้เป็นตัว YouTube ตัวแท้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับ YouTube เปิดแล้วแผนที่เปิดแล้ว แล้วเราจะส่องหน้าจอยังไงนะครับ มีปุ่มตรงนี้นะครับ เลื่อนไปอีกหนึ่งตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็เลื่อนอีกหนึ่งตัว ก็จะสามารถใช้แบบ2หน้าจอได้ครับ ฟังเพลงไปด้วย ดูหนังไปด้วยครับ นี่ ก็เป็นหนึ่งหน้าจอก็เป็นแบบนี้เลยครับ สำหรับอุปกรณ์แล้วก็จอแตกต่างกันยังไงเอาแบบง่ายๆเอาแบบไม่รู้ เลยเวลาเราดูข้างนอกเนี่ย ดูได้ยากมากแต่เวลาเราดูหลังเครื่องเนี่ย มันบอกเลยนะครับเหมือนเราดูคนเลย ถ้าดูข้างหลังเนี่ยเรารู้เลยว่าเขา อุปกรณ์ดีไหมทนไหมนะครับแต่เวลาเราดูข้างหน้าเนี่ยตอบโจทย์ยากนะครับ แต่ เราสามารถดูหลังเครื่องได้ก่อนติดตั้งนะ อุปกรณ์ทน แล้วอุปกรณ์กันความร้อนดีมันก็ส่งผลทำให้อายุการใช้งานดีขึ้น แล้วก็อากาศร้อนๆแบบเมืองไทยเนี่ยมันก็จะไม่กระตุกนั่นเอง อันนี้สำคัญครับ เนี่ย ผมชอบตรงที่ว่ามันก็ลื่นแบบนี้เลย ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราตั้งใจนะครับ ถ่ายให้ดูก่อนติดตั้งนะครับ ขอบคุณครับ